มาจ้า แกงเห็ดเจ เช่นเคย นี่เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว มีอย่างแหน่ มีเห็ดสี่อย่างเด้อมื้อนี้เด้อ เห็ดฟาง เห็ดนางรม เห็ดหอม แล้วก็เห็ดเข็ม ใช่ล่ะ
เย่
เจแล้ว เจครับ <laughs> ใส่เต้าหู้ เจ แล้วก็ อ่า นี่นะคะ ปรุงแค่เกลือ เกลือดำนะคะ แล้วก็ใส่นี่เลย ผักอีตู แล้วก็ใบตำลึงที่ไปเก็บมา ผักตำนินหนนะ ผักตำนิน <laughs> ใส่ลงไป ตำนิน ปิดฝาได้สักครู่ พร้อมทานเลยประเทศนี้ สักครู่ก็สิพร้อมทานได้แล้วจ้ะ โอ้ยควันชะ นี่ ไม่มีผงชูรส กินจืดยืดชีวิตนะจ๊ะ นั่นแหละ ปิดไว้ โอเค เดี๋ยวก็กินแล้ว <laughs>